สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของสติปัญญากำหนดกายเวทนาจิตและธรรมครับ การตั้งสติพิจารณา กายเวทนาจิตและธรรมในสติปัฏฐานนี้นะครับ ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ ก็รวมกันอยู่ในกายและจิตของเราทุกคน อย่างเช่นถ้าเราตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อลมหายใจเข้าก็ให้รู้ เมื่อลมหายใจออกก็ให้รู้ ก็เป็นการตั้งสติกำหนดกายพิจารณากาย และเมื่อกายคือลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ปรากฏเวทนาขึ้นก็ตั้งอยู่ที่กายนี้เอง หรือจิตก็ตั้งอยู่ที่กายนี้เช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวธรรมเป็นอารมณ์ที่ตั้งอยู่ในจิต เพราะฉะนั้นกายเวทนาจิตธรรมทั้ง4อย่างนี้นะครับ จึงรวมกันอยู่ เพียงแต่ว่าเมื่อตั้งสติกำหนดข้อไหน ข้อนั้นก็จะปรากฏขึ้นแก่สติ และข้ออื่นๆก็จะรวมเข้ามาด้วย อย่างเช่นเมื่อเราตั้งสติกำหนดในกาย คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อสติตั้งมั่นกายก็จะละเอียด เมื่อกายละเอียดแล้วเวทนาก็จะปรากฏขึ้น เมื่อเวทนาปรากฏขึ้นก็จับตัวเวทนา ให้รู้สุขรู้ทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ก็สามารถจะรู้ได้ และเมื่อเวทนาปรากฏชัดจิตก็จะปรากฏ และธรรมในจิตก็จะปรากฏด้วย ทั้งหมดนี้ก็รวมเป็นธรรมะอยู่ในจิตและเป็นตัวธรรมด้วย ซึ่งในการปฏิบัติธรรมสติเนี้ยนะครับ ถ้าหัดใช้ปัญญากำหนดดูกระแสของจิต ที่เป็นเพราะความเป็นไปของกายเวทนาจิตและธรรมนี้ ก็จะรู้ว่ากายย่อมจะปรุงเวทนา เวทนาก็จะปรุงจิต และก็เป็นธรรมขึ้นในจิต ยิ่งถ้าหัดฝึกกำหนดในสายธรรม เช่น จับเอาอายตนะภายในและภายนอกที่มาประจวบกัน คือตากับรูปหูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรสกายกับโผฏฐัพพะ หรือใจกับธรรมอารมณ์คือเรื่องราวต่างๆ ถ้าลืมตาขึ้นก็จะเห็นรูป เมื่อเสียงมากระทบหูก็จะได้ยินเสียง กลิ่นมากระทบจมูกก็จะรู้กลิ่น รสมากระทบลิ้นก็จะรู้รส โผฏฐัพพะมาถูกต้องกายก็จะรู้สิ่งที่ถูกต้องกาย เช่นความร้อนความเย็นหรือเหลือบยุงเป็นต้น หรือธรรมะคือเรื่องต่างๆที่โผล่ขึ้นในใจ ที่เคยพบเจอมาแล้ว หรือได้ยินได้ฟังมาแล้วก็จะปรากฏเป็นเรื่องราวต่างๆ คือถ้าฝึกหัดทำสติกำหนด อายตนะภายในและก็อายตนะภายนอกที่มาประจวบกัน การฝึกหัดกำหนดแบบนี้ก็จะทำให้รู้วาระจิตในขณะนั้น ว่าจิตผูกหรือจิตไม่ผูก คือถ้าจิตผูกก็เรียกว่าสังโยชน์ แต่ถ้าจิตไม่ผูกก็จะไม่มีสังโยชน์เกิดขึ้น และอาการที่จิตผูกนั้นก็คือตัวฉันทราคะความติดใจยินดี หรือความกำหนัด หรืออาจจะเป็นตัวปฏิฆะการกระทบกระทั่งความขัดใจ เพราะถ้าเป็นสิ่งที่ชอบก็จะเกิดความติดใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบก็จะเกิดความกระทบกระทั่งใจ หรือถ้าเป็นเรื่องที่ไม่พอที่จะให้ชอบหรือเกลียดชังก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ บางทีก็อาจจะปล่อยไป ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เป็นกลางๆก็อาจจะมีผูกบ้าง แต่ก็อาจจะเล็กน้อย แต่เรื่องที่เป็นความชอบหรือเป็นความเกลียดชังนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่มีความผูกที่เรียกว่าสังโยชน์ คือใจจะผูกก่อน หรือสิ่งเหล่านั้นมาผูกที่ใจ แล้วใจก็ไม่ปล่อย และเมื่อใจผูกอยู่อย่างนี้จึงเกิดความชอบหรือความเกลียดชัง ตัวความชอบหรือความเกลียดชังนี้จะแยกกันยากกับตัวความผูก ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสชี้ไปที่สังโยชน์ คือความผูก คือตัวฉันทราคะ พระองค์ชี้เอาฉันทราคะความติดใจยินดีพอใจนี้ หรือความกำหนัดนี้ขึ้นมาเป็นประธาน แต่ถ้าพิจารณาดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ชอบก็จะเกิดปฏิฆะความกระทบกระทั่งใจ แต่ปฏิฆะความกระทบกระทั่งใจนี้ก็ต้องมาจากสังโยชน์ คือความผูกก่อน ซึ่งถ้าพิจารณาดูดีๆก็จะพบตัวสังโยชน์ความผูกนี้ และความผูกนี้เวลาที่จะปล่อยก็จะปล่อยยาก เวลาชอบก็ถอนความชอบยาก เวลาเกลียดชังก็ถอนความเกลียดชังยาก ยิ่งถ้าพิจารณาดูก็จะเห็น เมื่อถอนความผูกไม่ได้ใจก็จะไม่ปล่อย แต่ถ้าปล่อยใจได้ตัวผูกชอบหรือผูกเกลียดชังก็จะละไปได้ แต่ถ้าความชอบหรือความเกลียดชังยังครอบงำจิตใจอยู่ ก็แสดงว่าใจยังผูกอยู่ คือยังมีสังโยชน์อยู่ ซึ่งในการปฏิบัติธรรมที่เป็นปัจจุบันธรรมหรือการปฏิบัติธรรมในปัจจุบัน ก็ต้องรู้จักกำหนดจับวาระจิตหรือกระแสจิต ในขณะที่อายตนะภายในและภายนอกมาประจวบกันอยู่ ซึ่งถ้าหากทำใหม่ๆก็อาจจะจับไม่ค่อยจะทัน แต่ถ้าจับพิจารณาอยู่บ่อยๆ ก็สามารถที่จะจับได้มากขึ้น และการที่มาจับพิจารณาอยู่บ่อยๆอย่างนี้ ก็เป็นการปฏิบัติที่เป็นปัจจุบันธรรม คือให้ตั้งสติกำหนดในอายตนะภายในและภายนอกที่มาประจวบกันอยู่ในปัจจุบัน ให้มีสติกำกับอยู่ตลอด ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติธรรมสติจริงๆ โดยเป็นการปฏิบัติธรรมสติในการใช้และคอยจับดูตัวจิต ว่าจิตมันผูกหรือไม่ผูกอยู่กับอารมณ์ และเมื่อเกิดความชอบหรือเกิดความเกลียดชังก็ให้รู้ว่าความชอบความเกลียดชังนี้แหละเป็นตัวผูก เพราะว่าถ้าจิตยังผูกอยู่กับอารมณ์ ความชอบหรือความเกลียดชังก็จะมีอยู่ แต่ถ้าดับความผูกได้หรือถอนความผูกได้ ความชอบหรือความเกลียดชังก็จะตกไปหรือถูกละไป ลักษณะแบบนี้แหละเป็นการหัดปฏิบัติธรรมะ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นขั้นธรรมานุปัสสนา เราสามารถฝึกหัดปฏิบัติได้ตลอดเวลา ยิ่งถ้าปฏิบัติบ่อยๆ ก็จะทำให้รู้จักตัวธรรมะที่บังเกิดขึ้นในจิต ว่าสังโยชน์คือความผูกหรือความชอบความเกลียดชังนั้น เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นในจิต แต่ว่าเป็นอกุศลธรรม ส่วนสติที่กำหนดดูตามอยู่อันเนี้ยเป็นสติ เป็นตัวธรรมานุปัสสนาในขั้นปฏิบัติสติ ก็จะเป็นกุศลธรรม คือธรรมะที่เป็นกุศล ให้พยายามหัดทำความรู้ ทำความเข้าใจแบบนี้ และยิ่งถ้าหัดกำหนดให้ละเอียดขึ้นไปอีก ว่าอายตนะภายในและอายตนะภายนอกที่มาประจวบกัน ก็ให้รู้ว่าเป็นตัวกาย อย่างเช่นการปฏิบัติตั้งสติกำหนดดูตากำหนดดูรูป ว่าตากับรูปที่มาประจวบกัน อันนี้คือตา อันนี้คือรูป ให้พิจารณาในขณะที่ตาเห็นรูป หรือหูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรสก็เช่นเดียวกัน หรือแม้แต่กายกับโผฏฐัพพะ หรือใจกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็เช่นกัน ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจนั้นก็เป็นเรื่องของรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนั่นเอง ซึ่งก็เป็นส่วนรูปหรือเป็นส่วนกายที่มาเป็นอารมณ์อยู่ในจิต การปฏิบัติแบบนี้แหละเป็นกายานุปัสสนา และต่อไปกายก็จะปรุงเวทนา และเวทนาก็จะปรุงจิต คือเมื่อตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะที่เป็นส่วนกายมาประจวบกัน ก็ย่อมจะเกิดความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง หรือเกิดความกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข อย่างเช่นเมื่อตาได้เห็นรูปที่พอใจก็อาจจะเกิดความสุข แต่ถ้าเห็นรูปที่ไม่พอใจก็จะเกิดความทุกข์ ซึ่งความสุขความทุกข์นี้ก็เป็นเวทนาที่บังเกิดขึ้นอยู่ตลอดกับเรา ในทุกครั้งที่อายตนะภายในและอายตนะภายนอกมาประจบกัน เมื่อเป็นแบบนี้ก็หัดทำสติกำหนดว่านี่เป็นเวทนา ก็จะเริ่มเห็นเวทนานุปัสสนา และต่อไปก็ทำความรู้ว่ากายนี้เองที่ปรุงแต่งเวทนา เมื่อรู้แล้วต่อไปก็หัดกำหนดดูจิต เพราะเวทนานี้เองเป็นตัวปรุงจิต คือสุขเวทนาก็ปรุงให้เกิดฉันทราคะหรือเกิดความชอบ ทุกขเวทนาก็ปรุงให้เกิดปฏิฆะหรือโทสะความเกลียดชัง เวทนาที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ปรุงให้เกิดโมหะหรือความหลง เหตุก็เพราะว่าไม่รู้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นในตอนนี้จึงเป็นช่วงที่ขันธ์กับกิเลสมาต่อกันมาเชื่อมกัน คือลำพังกายอย่างเดียวที่อายตนะภายในและภายนอกที่มาประจบกันและเวทนาจะเป็นเรื่องของขันธ์คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์ ซึ่งรูปขันธ์กับเวทนาขันธ์คือเป็นวิบากขันธ์ มันไม่เป็นตัวกุศลหรือเป็นตัวอกุศล เพราะมันเป็นตัววิบาก แต่เมื่อเป็นเวทนาขึ้นมาแล้ว ตัวเวทนานี้เองที่จะเป็นตัวต่อของกิเลสหรือตัวเชื่อมกิเลส เพราะฉะนั้นในปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์จึงได้แสดงว่าเวทนาปัจจยาตนา คือเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก และถ้าแสดงโดยกิเลสสามกองก็จะเป็นเวทนาเป็นปัจจัยจึงทำให้เกิดราคะโทสะโมหะ ฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้จิตจึงเป็นจิตที่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะ ก็ให้เข้ามาดูที่ตัวจิตนี้ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งถ้ามีเวทนาอยู่ตลอดก็ย่อมจะพบว่าจิตนี้มีราคะมีโทสะมีโมหะอยู่เช่นกัน ตรงนี้แหละต้องตั้งสติคอยหัดจับให้ได้ว่าที่จิตมีราคะคือชอบก็เพราะได้สุขเวทนาทางกาย ที่จิตมีโทสะก็เพราะว่าได้ทุกขเวทนาจากกาย ที่จิตมีโมหะก็เพราะว่าได้เวทนาที่เป็นกลางๆจากกาย ก็ให้พิจารณาให้รู้ หัดตั้งสติจับทำความรู้ รู้ให้ทัน แต่ถึงแม้จะรู้ไม่ทันยังรู้ไม่ชัดเจน ก็ฝึกหัดทำความรู้เอาไว้ว่า เรื่องหรือลำดับมันเป็นแบบนี้ นี่คือการปฏิบัติในจิตตานุปัสสนา เป็นการพิจารณาจิตให้รู้จิตว่าเป็นอย่างไร เมื่อได้รู้จิตว่าเป็นอย่างไรแล้ว ก็ดูความเป็นอย่างไรของจิต ก็จะทำให้พบว่าในตอนนี้ความชอบเกิดขึ้น หรือในตอนนี้โทสะความเกลียดชังเกิดขึ้น หรือในตอนนี้โมหะความหลงบังเกิดขึ้น และให้รู้จักว่าราคะโทสะโมหะนี้ก็เป็นตัวนิวรณ์ คือนิวรณ์จะแบ่งออกเป็น5ข้อ แต่ถ้าย่อเข้ามาก็จะเป็น3ข้อ คือราคะโทสะโมหะนี้เอง ก็ให้ดูให้รู้จักว่านี่คือตัวนิวรณ์ตัวกั้นจิต ต่อจากนั้นก็ฝึกหัดพิจารณาจับให้รู้จักว่า ตัวกิเลสคือตัวนิวรณ์ที่ย่อลงมาเป็นราคะโทสะและโมหะนี้ มันตั้งขึ้นที่จิตเพราะอาศัยเวทนาที่เกิดจากกาย คือในส่วนรูปขันธ์ที่เป็นอายตนะภายในและภายนอกที่เป็นตัวกายมาประจวบกัน เช่นตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะปรุงกันขึ้น เช่นเห็นว่านี่คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ตัวที่เห็นรูป ได้ยินเสียง รู้กลิ่น รู้รส รู้โผฏฐัพพะ ตัวนี้เป็นวิญญาณขันธ์ที่มาก่อน แล้วจึงเกิดเวทนา ฉะนั้นก็ฝึกหัดกำหนดดูตัวเวทนาที่บังเกิดขึ้น และเมื่อเป็นเวทนาขันธ์แล้วก็กำหนดดูให้รู้จักต่อไปว่า เมื่อเกิดเวทนาขันธ์แล้วก็จะเป็นสัญญาขันธ์ คือความจำได้หมายรู้ แล้วก็จะเป็นสังขารขันธ์ คือการคิดปรุงหรือปรุงคิดด้วย ซึ่งในขันธ์ห้านั้นพระพุทธองค์เอาวิญญาณขันธ์มาไว้เป็นลำดับที่ห้า ฉะนั้นถ้าหากพิจารณาจับตัวขันธ์กายที่ตั้งต้นด้วยอายตนะภายในและภายนอกที่มาประจบกัน ก็จะต้องเกิดวิญญาณขึ้นก่อน คือเป็นวิญญาณขันธ์นั่นเอง และเมื่อวิญญาณปรากฏแล้วก็จะเป็นสัมผัสหรือผัสสะคือการกระทบถึงใจ แล้วจึงเกิดเป็นเวทนา แล้วก็เป็นสัญญา แล้วก็เป็นสังขารคือคิดปรุงหรือปรุงคิด แล้วก็เป็นวิญญาณวนขึ้นมาอีก นี่คือระบบของขันธ์ที่เราเองจะต้องรู้ เพราะว่าตัวกิเลสทั้งหลาย มันอาศัยขันธ์เหล่านี้แหละบังเกิดขึ้นมา ตั้งแต่กายปรุงเวทนา เพราะเวทนานี้เป็นปัจจัยจึงก่อเกิดกิเลส และตัวกิเลสที่มันจะดำเนินต่อไปได้ มันจะต้องอาศัยสัญญาคือความจำได้ อาศัยสังขารคือความปรุงคิดหรือคิดปรุง แล้วก็เป็นวิญญาณคือเกิดรู้ขึ้นมาอีก เช่นนั่งคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเป็นต้น ซึ่งกิเลสนี้มันจะต้องอาศัยขันธ์จึงจะบังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ฝึกหัดจับพิจารณาให้รู้จักขันธ์ก่อน ให้รู้จักรูป รู้จักเวทนา รู้จักสัญญา รู้จักสังขาร และรู้จักวิญญาณ คือรู้จักขันธ์ห้าตามที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ แล้วก็ฝึกหัดจับพินิจพิจารณาให้รู้อีกว่า การที่ขันธ์บังเกิดขึ้น เป็นกระแสความเป็นไปของกายและจิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เพราะอาศัยอายตนะภายในและภายนอกของเราทุกคนนี้แหละ ที่ปฏิบัติงานกันอยู่ตลอด คือมาประจบกันอยู่ตลอด ซึ่งอายตนะภายในและภายนอกนี้ ก็เป็นตัวรูปขันธ์ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ จึงทำให้เกิดเวทนา แล้วก็เป็นสัญญา เป็นสังขาร และเป็นวิญญาณ เกิดขึ้นตามลำดับ พระพุทธองค์ให้พิจารณาแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วลำดับการเกิดนั้น วิญญาณจะเกิดก่อน เพราะเวลาอายตนะภายในและภายนอกประจบกัน ก็เป็นวิญญาณขึ้นมาก่อน แล้วก็เป็นสัมผัสหรือผัสสะ จากนั้นก็เป็นเวทนาเป็นสัญญาและเป็นสังขาร แล้วก็เป็นวิญญาณขึ้นอีก นี่คือกระบวนการทำงานของขันธ์ ซึ่งกระบวนการทำงานของขันธ์นี้ ก็เป็นกลางๆ ไม่ดี ไม่ชั่ว ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล แต่กิเลสมาอาศัยขันธ์แล้วบังเกิดขึ้น ตัวกิเลสนั้นเป็นตัวอกุศล และกิเลสนี้มาเชื่อมกับขันธ์ก็ตรงเวทนานี้เอง คือเมื่อขันธ์ห้าดำเนินมาถึงขั้นเวทนา กิเลสก็จะมาต่อขึ้นตรงเวทนา แล้วก็อาศัยขันธ์เกิดขึ้นต่อไป ก็คือสัญญาสังขารและก็เกิดวิญญาณอีก และกิเลสที่เป็นไปอย่างนี้ก็มีสังโยชน์คือความผูกนี่แหละบังเกิดขึ้นก่อนคือมาเชื่อมตรงเวทนาแล้วจึงบังเกิดเป็นกิเลสตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก หรือราคะโทสะและโมหะเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าฝึกหัดกำหนดพิจารณาให้ได้แบบนี้ก็จะได้สติเป็นกายานุปัสสนาเป็นเวทนานุปัสสนาเป็นจิตตานุปัสสนาและเป็นธรรมานุปัสสนา ซึ่งตัวสติที่กำหนดจับนี้พร้อมทั้งปัญญาที่ยังรู้ก็เป็นฝ่ายกุศลธรรม และเมื่อสติแรงขึ้นปัญญามากขึ้นขันธ์ก็จะไม่เป็นที่อาศัยบังเกิดของกิเลส หรืออาจจะมีกิเลสน้อยเข้ามาแต่ก็อาจจะดับได้ง่าย ฉะนั้นเมื่ออายตนะภายในและภายนอกมาประจบกัน ซึ่งเป็นตัวรูปขันธ์ปฏิบัติงานก็จะต้องเกิดเวทนาแต่เมื่อสติคอยกำหนดอยู่แล้วเวทนาก็จะไม่เป็นปัจจัยต่อกิเลสที่เข้ามา เพราะเหตุว่าไม่มีสังโยชน์คือความผูกด้วยเหตุว่ามีสติกำหนดรู้เท่าทัน ซึ่งการปฏิบัติให้ได้แบบนี้จะต้องหัดปฏิบัติอยู่เสมอก็สามารถจะป้องกันกิเลสไม่ให้บังเกิดขึ้นหรือถ้ากิเลสบังเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะระงับลงไปได้ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สนับสนุนทุกช่องทางและมาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนก็ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอนุโมทนาบุญครับ